สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องพี่ก้อยแชร์ข่าวอีกครั้งนะคะ เปิดกลุ่มอาชีพที่จะโดนตัดสิทธิ์รับเงินดิจิตอล 10,000 บาทล่าสุด แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารเงินเยียวยาจากทางรัฐบาล ขอบคุณมากค่ะ เปิดเพิ่มอีกแล้วกลุ่มอาชีพที่จะโดนตัดสิทธิ์รับเงินดิจิตอล 10,000 บาทล่าสุด นโยบายเงินดิจิตอล 10,000 บาท ผ่านดิจิตอลวอลเล็ตของรัฐบาลนายเศรษฐาทวีสิน ใกล้ได้ข้อสรุปเต็มทีแล้ว ภายหลังคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนโครงการเติมเงินดิจิตอลที่มีนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธาน เตรียมเสนอข้อสรุปโครงการเข้ามาให้กับคณะกรรมการชุดใหญ่ ที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน เห็นชอบภายในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายน 2566 นี้ แหล่งข่าวจากทำเนียบรัฐบาลเปิดเผยว่า คณะอนุกรรมการได้หารือรายละเอียดในหลายด้าน จนได้ข้อสรุปเบื้องต้น และเตรียมนำมาเสนอคณะกรรมการชุดใหญ่ พิจารณาเห็นชอบ ก่อนจะเริ่มต้นดำเนินโครงการต่อไปให้ได้ตามเป้าหมาย โดยรายละเอียดที่เสนอเข้ามานั้น ได้ผ่านการหารือและรับฟังความคิดเห็นจากหลายหน่วยงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หนึ่งในรายละเอียดของโครงการนั้น มีข้อเสนอเงื่อนไขการใช้เงินผ่านกระเป๋าเงินดิจิตัลหรือดิจิตอลวอลเล็ตซึ่งจะกำหนด ผู้ที่ได้รับเงินดิจิตอลสามารถนำเงินดิจิตอลไปใช้ได้กับสินค้าตามที่ระบุไว้เท่านั้น โดยที่ไม่สามารถนำมาใช้ได้กับบริการต่างๆได้ ด้วยเหตุนี้จึงอาจจะทำให้ผู้ประกอบอาชีพอิสระต่างๆ ไม่สามารถร่วมโครงการและใช้เงินดิจิทัลได้ สำหรับบริการต่างๆ อาจเข้าข่ายว่าไม่สามารถนำเงินดิจิทัลมาใช้ได้นั้น แหล่งข่าวบอกว่าส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มผู้ประกอบอาชีพอิสระ ตัวอย่างเช่น ร้านตัดผม ร้านเสริมสวย ร้านนวด สปา ร้านซ่อมบำรุงอุปกรณ์ต่างๆ และบริการล้างรถ เป็นต้น ส่วนสินค้าที่คาดว่าสามารถใช้เงินดิจิทัลได้นั้น รัฐบาลกำหนดรายละเอียดไว้เบื้องต้นว่าจะเน้นไปในสินค้าที่เป็นกลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภค ซึ่งใช้ในชีวิตประจำวันเป็นหลัก ขณะที่การกำหนดเงื่อนไขอื่นๆ มีความเป็นไปได้ว่ารัฐบาลจะปรับปรุงเงื่อนไขเกี่ยวกับรัศมีการใช้จ่ายเงินดิจิทัล จากเดิมที่รัฐบาลกำหนดแนวทางเอาไว้ว่าใช้ในรัศมี 4 กิโลเมตรตามที่อยู่ในทะเบียนบ้าน เพื่อเป็นการกระตุ้นให้เกิดการใช้จ่ายในพื้นที่ และทำให้เศรษฐกิจพื้นที่เกิดการหมุนเวียนลงไปนั้น ก็จะปรับเงื่อนไขเป็นสามารถใช้ในระดับอำเภอ ตามที่อยู่ตามทะเบียนบ้านแทน ขอบคุณข้อมูลจากฐานเศรษฐกิจนะคะสำหรับในวันนี้เราก็คงต้องติดตามความคืบหน้าของเงินดิจิตอล 10,000 บาทต่อไปนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยค่ะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารเงินเยียวยาจากทางรัฐบาลขอบคุณมากนะคะ